วิ่งไม่ไหวนะครับ เปลี่ยนเป็นเดินเนี่ยจะช่วยในการลดไขมันได้หรือเปล่านะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นคำถามจากมือใหม่นะครับ หรืออาจจะเป็นคำถามจากบางคนเองเนี่ยที่น้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วมีปัญหาเรื่องข้อเข่านะครับ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าวิ่งเองเนี่ยอาจจะทำให้เข่าของเราเองเนี่ยเสื่อมได้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเราจะเปลี่ยนจากการวิ่งเองเนี่ยมาเป็นการเดินเนี่ยมันก็สามารถที่จะลดน้ำหนักได้ สามารถที่จะลดไขมันได้นะครับ แล้วมันมีประโยชน์ด้วยนะผมว่ามันจะมีประโยชน์มากเลยสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หัดลดนะเพราะว่าอย่างแรกเลยก็คือถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ออกกำลังกายมานานหรือเราไม่เคยออกกำลังกายเลยเนี่ยอยู่ๆนะจะไปวิ่งเนี่ยผมบอกเลยเหนื่อย คุณอาจจะวิ่งได้แค่ประมาณ5นาทีถึง10นาทีเองเนี่ยแล้วแบบเหนื่อยแบบแทบทรมาน แต่ถ้าเกิด คุณเป็นมือใหม่อ่ะคุณเริ่มต้นด้วยการเดินเองเนี่ยมันจะทำให้เราเองเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้เป็นแบบครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงได้แบบสบายๆเลยนะครับเพราะว่าการเดินเองเนี่ยจะเป็นการออกกำลังกายในโซน1หรือโซน2ซึ่งมันจะไม่ได้ทำให้เราเองเนี่ยเหนื่อยมากขนาดเท่าการวิ่งนะครับแล้วก็แต่ทีนี้ถ้าเราจะเดินเนี่ยเพื่อลดน้ำหนักหรือจะเดินเพื่อลดไขมันหรือจะเดินเพื่อลีนหุ่นเองเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำเลยนะก็คือเราควรจะเพิ่มระยะเวลาเพราะว่าการเดินเองเนี่ยมันเบิร์นพลังงานค่อนข้างต่ำนะครับดังนั้นเองเนี่ยถ้าเราจะหวังผลเพื่อการลดน้ำหนักเองเนี่ยเราควรจะใช้ระยะเวลากับมันเนี่ยค่อนข้างนานเพื่อให้ร่างกายเองเนี่ยมันได้ใช้พลังงานได้ค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับการเดินแบบ ปกตินะครับอย่างแรกเลยก็คือเพิ่มระยะเวลาของการเดินให้เป็นประมาณสัก 45 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงครับอันที่2เลยก็คือถ้าเราสามารถเพิ่มความเร็วของการเดินได้ก็จะดีเพราะการเพิ่มความเร็วมันก็จะเป็นการเพิ่มอัตรา heart rate ของร่างกายเราเราก็จะขยับจากโซน 1 ขึ้นไปเป็นโซน 2 ได้จากการที่เราเดินให้มันเร็วขึ้นนะครับหรือข้อที่3เลยก็คือลองเพิ่มความชันดูถ้าสำหรับใครเองนะครับเดินบนลู่การเพิ่มความชันก็จะเป็นการเพิ่มระดับความเข้มข้นในการออกกำลังกายก็จะทำให้เราเองเนี่ยเบิร์นพลังงานได้มากขึ้นนะครับสรุปโดยรวมเลยก็คือว่าเราสามารถที่จะเลือกการเดินเพื่อใช้ในการลดไขมันหรือลดน้ำหนักได้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องลองมองดูว่าทำยังไงให้มันนานขึ้นทำยังไงให้มันเดินเร็วขึ้นและทำยังไงที่เราจะสามารถเพิ่มความชันเพื่อเพิ่มระดับความเข้มข้นในการออกกำลังกายให้สูงขึ้น